สวัสดีครับผมกล้าแล้วครับวันนี้ผมเดินฮะ เดินเลยเพราะว่าผมไม่มียานพาหนะครับ รถแม่งติดครับมอเตอร์ไซค์ก็เจ๊ง ผมกำลังไปทำธุระและไปไกลด้วยก็เลย จะใช้บริการรถไฟฟ้าครับก็เดินเลยฮะชิลเลยวันนี้ครับฟุตบอลกลางคืนมีเยอะมากครับผมก็จะเก็บแรงก็ดูกลางคืนนี้ครับก็มี ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่ง ตอนผมอัดคลิปนี้เนี่ย บอลไทยที่เตะใน เอ เอฟ ซี Champions League มันเริ่มแล้วนะครับก็จะเป็น บี จี เตะกับทาง เอ่ออุลซานฮุนได เกมแรกไปโดนอุลซานยิงมาที่บ้านเขาไอ้มาตินอะไอ้มาตินอะแม่งยิงแฮตทริกไอ้สัตว์ก็เกมนี้ผมไม่ได้ดูเพราะผมกำลังเดินทางไปก็เลยทำให้ไม่ได้ มาอัปเดตกันนะครับแต่ก็คืนนี้มีสองทีมจากอังกฤษลงแข่งขันใน ยูเอฟ่า Champions League ครับนั่นคือ แมนซิตี้นะครับแล้วก็ นิวคาสเซิลซิตี้เนี่ยจะ โปรแกรมชิลหน่อยเพราะว่าโอเคเจอไลป์ซิกหนักจริงแต่เป็นการเจอเพราะว่าพวกเขาเข้ารอบแล้วใครชนะเกมนี้ก็จะได้เป็นแชมป์กลุ่มแน่ๆครับก็ตรงนี้เองนะครับซิตี้น่าจะปรับทัพกับเกมเจอซิตี้เยอะเออเกมเจอลิเวอร์พูลเยอะนะครับเพราะว่าเกมเจอลิเวอร์พูลเนี่ยใช้ผู้เล่นแกนหลักกันหมดเลยนะครับก็อาจจะมีปรับบ้างนิดหน่อยแต่ก็เชื่อว่าคงจะ มีแกนอยู่ บ้างบางคนนะครับ ก็เดี๋ยวผมมั่นใจว่าคนที่ยังอยู่เนี่ย อาจจะมีชื่อของ อ่า ดิอาสมั้งเดานะไม่รู้หรอกเดาเดาแบบเดาเลยนะหรือจะเป็นจอห์นสโตนอะไรเงี้ยที่อาจจะได้ลงนะจอห์นสโตนดิโก้ลูอิสยอสโกอาริโอเนี่ยลงแน่ผมว่าส่วนตรงกลางเนี่ยโรดี้ ถ้าเป๊ปชอบก็ยังใช้อยู่ แต่อาจจะพักก็ได้ส่วนแนวรุกต้องดูว่าจะยังให้เออร์ลิงเบราท์ฮาลันเนี่ย มาเรียกความมั่นใจต่อไปไหมเพราะว่าเพิ่งยิงได้แหละแต่ก็ยังยิงน้อยกว่าปีที่ผ่านมาเยอะนะครับก็ตรงนี้ความมั่นใจหน่อยไลป์ซิกก็ไม่มีติโมแวร์เนอร์ที่มันเจ็บอยู่มีข่าวคราวย้ายมาอังกฤษแต่เจ็บอยู่นะก็ตรงนี้ครับ ผมมั่นใจว่าซิตี้จะเอาชนะเกมนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เอาแชมป์กลุ่มก่อนเพื่อความปลอดภัยในการไปจับสลากเจอทีมแข็งๆในกลุ่มอื่นนะครับก็ผมว่าซิตี้ใสๆแถม เล่นในบ้านด้วยนะฮะส่วน นิวคาสเซิลไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับก็ปารีเซียงเนี่ยเพิ่งแพ้มาเกมแรกไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คแพ้แม่งเลยนะครับแต่มี นักเตะแนวรุกจัดจ้านอย่างคีเลียนเอ็มบัปเป้อยู่ก็น่าฝากความหวังได้และหลังนิวคาสเซิลเนี่ยตอนนี้กำลังบวมเลยเพราะไม่มีใครเลยเจ็บแม่งทุกคนเลยนะครับก็เกมรุกเนี่ยน่าจะได้อิสักกลับมานะฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยแต่ไม่น่าไหวว่ะผมขอเชียร์ปารีส แซงต์แชร์กแมงนะครับแล้วก็ทางฝั่งนิวผมว่าน่าจะเป็นแค่ไปลุ้นพื้นที่ยูโรป้ามากกว่าไม่น่าไปต่อได้ในรอบน็อกเอาท์นะครับจบจากเกมนี้คือรอยูโรป้าพอนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับยังไงเดี๋ยวผมใช้บริการรถสาธารณะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ